สวัสดีครับ ไสวท่อซิ่ง อุบลครับ All New มื้อนี้ติดตั้งใบพัด All New ครับ ท่อใบพัดตรงรุ่น All New Euro 4 นะครับผม VGS นะครับผม ตัวนี้เป็นใบพัดซิ่งตรงรุ่นครับ นะครับผม ซึ่งทางร้านได้จดลิขสิทธิ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เป็นใบพัดมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ใบพัดมาตรฐานครับผมตัวนี้ ซึ่งสิเป็นท่อเกลียวครับผม ท่อเกลียวนี่เฮ็ดให้แล่นดี รับแรงต้านครับพี่น้อง รถสิบ่โล่งเกินไปครับผม เป็นท่อเกลียวครับ มื้อนี้เราสิพามาติดตั้งใส่กับ All New Euro 4 นะครับ โอเค สำหรับท่อนล่างเราก็ได้ถอดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมสิใส่แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้สิมาชนอยู่กับแป้นหม้อพักเก่าครับ ซึ่งหม้อพักตัวเก่าเราต้องเก็บไว้ครับพี่น้อง เก็บไว้สำหรับท่อใบพัดตรงรุ่นนะครับ มาครับมา
พร้อมห้องนะครับ
ตัวนี้พร้อมเฮ็ดท่อคู่ครับพี่น้อง สร้างเขาประกอบท่อซะก่อนนะครับ ต่อท่อ ครับผม จากนั้นเราใส่ท่อนกลางครับผม ต่อกับพักเดิมนะครับ สร้างเอาไปได้ ครับผม ใบพัดซิ่งตรงรุ่น All New VGS นะครับผม ซึ่งใบพัดมาตรฐานครับผม ถอด ครับผม ระบบสวิตช์นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับผม เวลาปิดเปิดตรงนี้นะครับเด้อพี่น้อง All New นะครับ ติดตั้งเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ฟิวส์กันช็อตให้พร้อม ไฟไทเทนะครับ ตอนนี้ท่อเดิมครับผม เอาเหยียบครับ เดิมๆนะครับ ตอนนี้บ่ทันได้เปิดนะครับเด้อ เอาเปิดมาเนี่ย เปิดสวิตช์เลย ปิดเงียบนะครับ เงียบคือเก่าครับพี่น้อง ติดต่อได้นะครับ ไสวท่อซิ่งอุบลครับผม เป็นไงช่าง โอเคปะ สวิตช์เรียบร้อยนะ โอเค ฝากนำเลยนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ไสวท่อซิ่งอุบลนะครับ ฝากดาวนำจักสามสี่ดวงนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ